สวัสดีค่ะ แทมมี่ค่ะ รับบทเป็นโซเฟียค่ะ ค่ะ ตัวละครของโซเฟียเขาจะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างสองภาคจังหวัดกันค่ะ ระหว่างภาคใต้กับภาคอีสาน เพราะเขาเป็นคนแต่งงานกับพี่ไข่ แต่ว่าการแต่งงานมันก็จะไม่เรียบง่ายค่ะ คือโซเฟียเขาด้วยความที่เขาเป็นคนจัดการทุกอย่าง เป็นคนเจ้าระเบียบ เป็นคนที่รักครอบครัวทุกอย่าง เขาก็จะเป็นคนจัดการงานแต่งเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันก็จะเกิดปัญหามากมาย ซึ่งปัญหาจะไม่ใช่เรา แต่ว่าจะเป็นอะไรก็ไปดูกันได้ค่ะ ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกและยังเป็นผลงานที่ไทยที่ใช้ภาษาไทยเรื่องแรกด้วยค่ะ แล้วก็ด้วยความที่ปกติแล้วเราทำงานกับแบบการถ่ายรายการถ่ายซีรีส์อะค่ะ มันมันไม่ได้เครียดมาก พอเป็นภาพยนตร์ปุ๊บ และยิ่งเราเป็นบทหลักก็รู้สึกว่ากดดันค่ะ ทีแรกก็เครียดแอบทำการบ้านมาเยอะแอบพยายามไปแอบเรียนแอบนู่นนี่นั่นมาเยอะมากเลยค่ะ ซีนนั้นพูดเลยว่าจริงๆแล้วเป็นซีนที่หนูอ่ะกังวลมาตั้งแต่แรก ก็คือฉากที่อยู่กับพี่บังลีที่คุยกันแล้วพยายามมาตั้งแต่แรก เราก็แบบฝึกคนเดียวถ่ายวิดีโอลองทำทุกอย่างแล้ว แล้วตอนซ้อมอ่ะมันโอเค แต่ว่าพอไปหน้างานจริงอะค่ะ พอมันยิ่งมันยิ่งไม่ได้ มันยิ่งแบบกดดันขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ อีกทั้งมันเป็นซีนอารมณ์อะค่ะ ซีนนั้นก็เลยรู้สึกว่า <laughs> กดดัน ภาพยนตร์เรื่องผู้บ่าวนิกะของเรานะคะ นอกจากจะมีความตลกแล้วเราก็ได้สาระด้วย แน่นอนทุกคนน่าจะพูดไปแล้วว่าเรามีสองวัฒนธรรมถูกไหมคะ แต่ในเนื้อหานั้นอ่ะมันมีเนื้อหาอย่างอื่นที่แบบบางทีเราดูแล้วเราจะแบบเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้หรอ อย่างเช่นหนูอ่ะที่แรกก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยก่อนแต่งงานมันแต่เดี๋ยวต้องตัวกันไม่ได้อะไรเงี้ยเออหนูก็เพิ่งมารู้เหมือนกัน ก็เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ดูหนังแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกัน